เรามาดูกันครับว่าเราจะได้โรอะไร อุ้ยเป็นผี เพราะฉันคือวิญญาณ ทุกทรมาน เอาว่ะ อูเล่อูเล่อูเล่ฮะ โอเค เราจะทำไงให้แบบว่า เขามาฆ่าเรานะทำตัวน่าอร่อย ทำตัวน่าอร่อยทำไงดีนะทำตัวน่าอร่อย เอลูกเรือลูกเรือจ้ะ ไอชาไอชา อืม โอ้ไม่ โอ้ไม่ทันนะ ไม่ทันนะ ไม่ทันแต่ไม่ไรเราเกิดใหม่ได้
ครับผม
เป็นผี
เห็น บางอย่างครับผม
เห็นอะไรครับ
ตายไปแต่ว่าย้อนเวลากลับมาไม่ทันพี่กิตยังตายอยู่ ตายคาห้องน้ำเลย
เจ๊เป็นคนย้อนเหรอ
เฮ้ยใครย้อน
ผมไม่ใช่นะผมเป็นคนดี
ผมไม่กดย้อนเลย
ผมก็ไม่ได้กดย้อน
เฮ้ยไม่ได้กดย้อน
ผมก็ไม่ได้กดย้อน
ผมก็ไม่ได้กดย้อน
ผมไม่ได้กด
ผมก็ไม่ได้กดย้อน
ผมเป็นคนที่มีประโยชน์
มันย้อนเวลา
ผมเป็น
มัน
ผมเป็นคนมีประโยชน์แต่ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนพี่แป้งเห็นพี่แป้งเห็นใครอยู่แถวๆนั้น
ใครเป็นกดอะไรย้อน
ฉันเห็นทาชิ โอปอทาชิอยู่แถวนั้นแต่ว่าเหมือนเขาด้อมด้อมมองมองเหมือนแบบว่าเหมือนเขาเข้ากล้ากลัวกลัวฉันนิดหน่อย
เอางี้
ผมเป็นคน
ได้เลยพี่แป้งได้เลย
ไม่ไม่
อะไรอ่ะเป็นอะไรทำอะไรอ่ะไม่ได้ตั้งใจเล่น
ไม่ผมบอกแล้วแปลว่าแจงอ่ะเป็นไวไว้แล้วมาบวชผมไงผมก็เนี่ย
เอ้า
เอ้า
อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
อะไร
ผมว่า
เนี่ย
พวกคุณไม่เนียนเรื่องย้อนเวลาไงผมมันย้อนเวลาตัวจริง
เฮ้ยใช่เหรอ
ฉันคือ
ผมต่างหาก
ตัวจริง
ผมต่างหากย้อนเวลา
แย่งตำแหน่งย้อนเวลา
เอาเลยใครอยากแย่งอะไรไปแย่งเลย
มีการแย่งกันย้อนเวลาว่ะ
นักย้อนเวลาตัวจริงเพราะฉันเป็นคนทำกับมือ
แต่เรา
นักย้อนเวลาตัวปลอม
เอา
แต่
พูดทำไม
ตัวจริงกว่า
แต่เราไม่สน
ย้อนตัวจริง
เราเป็นผี เราต้องไปอยู่ใกล้ quest ของเราอะ quest เราอยู่ไหน โอ้เจ้าผีน้อยคือมันจะ quest เรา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 อยู่นี่โอ้โหก็ส่อง quest ส่องส่องโอเค เออ อาจ้าจ้าจ้า quest นึงไปไหนเนี่ย อันนึงอยู่ไหน quest อ่ะ อุ้ยเราจะหนีเราจะหนีได้ไง ลงท่อได้ไหม ลงท่อไม่ได้โอ้ตายแล้ว เฮ้ยแต่อีก quest นึงอยู่ตรงโอ้ยหัวยานเลยมีคนอยู่หัวยานไหมเฝ้าหัวยานไหมเนี่ยเฮ้ย ยังไงเนี่ย
ผมขอใช้สิทธิ์ในการ เรียกประชุม เพราะว่าวิญญาณจะชนะแล้ว
เดี๋ยวพี่เจเอางี้ถ้าไหนๆวิญญาณมันจะชนะละแล้วพี่ทัศน์เนี่ยมันโดนบทออกแล้วหนูว่ามันต้องเป็นฆาตกรแน่ๆเลยแล้วทีเนี้ยหนูว่าเจ๊แป้งเนี่ยเขาเป็นฆาตกร พี่ต้องเชื่อหนูเพราะว่าเขาพูดว่าคือพี่อันนี้หนูเดิมพันด้วยชีวิตเลยนะ หนูว่าเขาอาจจะเป็นจักรพรรดินี
เฮ้ย
จริง
ทำไมอ่ะทำไมป้าถึงคิดอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าหนูคือย้อนเวลาตัวจริง
อ้าว
เขาจะเป็นไม่ได้
บอกเขาทำไมอ่ะ
ไม่ก็หนูก็คาดเดาไงหนูเพื่อพันด้วยชีวิตพี่บอกมันออก โอ้ย
เอ้า
แบ็คแจ็คจึงอยู่
ประเด็นคือปางจะพูดกับเจ๊อย่างนั้นทำไมแล้วก็เปิดออกมาแล้วลูกเรือเราหายไปอีกแล้ว
แล้วแล้วเจเจเจจะอะไรยังไง
ผมไม่ย้อนเวลา
เพราะว่าวิญญาณเหลืออีก quest หนึ่งไงผมก็ต้องรีบกดก่อน
เออเจวิญญาณเหลือ quest เดียวนะ
เจทำถูกแล้วเจทำถูกแล้วสิ่งที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้คือเราต้องรีบจับตัววิญญาณและจากนั้นเราต้องรีบจับตัวฆาตกรซึ่งฉันคิดว่าแบ็คแจ็คยังอยู่ในนี้
เดี๋ยวเราเป็นเป็นวิญญาณวิ่งล่อเขาดีกว่า
แจ็คไม่รู้นะแต่อาบังอ่ะอยู่ที่นี่แน่ๆ
เราที่
ขายโรตี
เมื่อกี้อ่ะเราที่ปางพูด
ได้ว่ะ
หนูโหวตพี่ป๊อปได้ไหมอ่ะ
เออผม
อุ้ยมีคนโหวตหนูสองคน
ผมเชื่อปาง
พี่พี่ก็โหวตแป้งเพราะพี่คิดว่าแป้งน่าจะเป็น
ใช่
เสียวว่า เสียวว่าว่าเลย
ผมเชื่ออะไรยิ่งเมสเซจ
แต่ยิ่งว่า
เอาว่ะ เราจะเป็นวิญญาณ อยู่ในโทไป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 เดินล่อเขาเดี๋ยว จึ๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออเออ ใครว้าวิญญาณไปเอา โอ้โหว้าวิญญาณได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เกินไป เฮ้ยว้าววิญญาณ เฮ้ยมันว้าววิญญาณได้ด้วยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นั่นไง
โอ้โหคู่รักฆาตกร
คู่รักชัด
เดี๋ยว
ฆาตกร
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่เรารักครับนี่มันแค่เพื่อนเพื่อนสนิท
จะบอกว่าเรา
เกือบเดาถูกไอ้ปางบอกเป็นจักรพรรดินีแต่พี่แป้งเป็นแบล็คแจ็ค
โอ้โหประเด็นคือถ้ามีคนเดาฉันเป็นจักรพรรดินีนะฉันบอกเลย
แล้วไปเสิร์ฟเขาถึง
สามารถตัดคนออกได้อีกหนึ่ง
ไม่ก็คือหนูที่คิดว่าพี่ทัศน์เป็นฆาตกรแล้วโดนตัดออกไปแล้วใช่ไหมแล้วก็คิดว่าเจ๊แป้งน่าจะแบบเหลือคนตัวคนเดียวแล้ว หนูก็เลยแบบเดิมพันด้วยชีวิตไง
แต่เมื่อกี้ฉันโหวตไอ้ทันเลยฉันตาย
ฉันอยากเป็นผีมากเลยฉันอยากเป็นผี
เออ
เมื่อกี้ผีโดนวาร์ปอะหนูเห็นอะ
เมื่อกี้จะบอกว่าความรู้ใหม่มันคือผีโดนวาร์ปคือผมผมกำลังวิ่งหนีแป้งอยู่แล้วผมโดนป๊อปดึงไป
ผมก็ว่า
แล้วคือวาร์ปไปก็คือใกล้ตัวฆาตกร
ใช่
เลยนะ
และตอนนี้ม่านก็เปิดขึ้น
เอาว่ะไปวิญญาณไปเลย เพราะฉันคือวิญญาณทุกทรมาน เราต้องแกล้งให้แบบไปฆ่าเขาอะ ไปใครไปใครให้เขาฆ่าอะไรเงี้ย อ่ะ ต้องไปใกล้ใครดีนะ เอ้ เอ้ยว้าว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 โอ้ว้าวถอยหลัง อะไรวะเนี่ย เออ ฮะ นี่ใครวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ปางตายอยู่เนี่ยตายที่ไหน
ไม่รู้เลย
เอ่อ
ครับ
ตายตรงหัวยานอะ
หัวยาน
ตรงตรงที่ที่เราเกิดตอนแรกเลยแหละ
มันยานขนาดไหนพี่
รอบนี้พวกเราก็จะสามารถที่จะยืนยันตัวตนให้กันได้เพราะว่าเมื่อกี้แจงเติมน้ำมันอยู่กับพี่กิตแล้วก็พี่ชาโมคุงและแจงก็วิ่งลงมาข้างล่างครับ
อ่าใช่แล้วก็
ฉันเจอ จักรแจงผ่านมาแต่ฉันไม่รู้ว่าเขามาจากไหน
ผมกำลังดู
ห้องเติมน้ำมันครับ
ผมอยู่ออกผมออกมาจากฝั่งซ้ายผมเห็นพี่ไม้ยืนส่องอันนี้อยู่
ผมกำลังดูจักรชีพอยู่แล้วอยู่เจมก็ผ่านมา
ผม
ได้ครับ
ผมรู้สึกว่าพี่ไม้น่าจะเป็นคนเป็นรอบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
พี่ไม้ดูชีพจรแล้วเห็นคนตายเปล่าอ่ะ
เห็น
ตายนานยัง
แต่ว่าอู้มันก็เดินมาตรงห้องชีพจรแล้วมันก็ตายเลยอ่ะแสดงว่าตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ไม่ก็เพราะว่าพี่กิตแบบว่าปางตายแบบหัวยานแต่ว่าต้องโดนอะไรสักอย่างเหยียบจนหัวยาน
ไม่ใช่
ลาลาแน่นอน
ปวดหัวเลย
ลาเดินมาทับ
ไม่มีประโยชน์เลยนะชี้ไม่ต้องพูดก็ได้
นะกันนะข้ามข้ามข้าม
อะไรครับ
ประโยชน์เขาไม่มีเลยครับวันนี้เอาออกเลยดีไหม
ห้ามละ
เดี๋ยว
เราก็เท่ซะด้วย
เออ พี่อัดเกมอยู่ครับ พี่ปิดไมค์ เอาละ เราต้องทำตาม ให้รับรับรอนิดนึงนะ รับรับรอรอ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย อะไรอะไรโอ้ ไกลไกลไกล ไม่มีใครฆ่าเราเลยนะ ไม่มีใครฆ่าเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคอ่ะ เฮ้ย ปิดไมค์ครับ โอ้ย้อนกลับย้อนกลับ โอ้โหย้อนไกลด้วย ไม่มีคนตายสีม่วงตาย เฮ้ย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  แกสมุทรเทกันดิ เราต้องให้เขาอีกฆ่าละคนนะ ใครจะฆ่าเราได้มั้งนะ เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
เป็นคนดีมาโดยตลอด
ผมบอกแล้วว่าผมน่ะคือจักรแจง
แรงมาก
ฉันคิดว่าเธอเป็นคนดีมาโดยตลอด
เดี๋ยว
ไอ้เจมันวิ่งไล่ฆ่าผมโคตรนาน
วิ่งตามพี่ไม้เหนื่อยยิบหาย
ทุกคนคือแบบคือพี่แจมันไม่ไม่กะให้หนูออกจากฐานอ่ะ มันปาดเลยอ่ะมันแรงมันมันโหดร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตอ่ะจากการแจงอ่ะ
รอบนี้
กดไปกี่คนอ่ะ
ปาดสดก็ด้วยแล้วก็แบบปาดแบบว่าวาร์ปมาฆ่าด้วย
โอ้โห
แล้วก็เป็นจักรพรรดินีแจงฆ่าไปสามคนเอง
ทำไมมันดูดุเดือดจังเลยมีไล่
มันดูแบบดูเดือดเกินไปแล้วเมื่อกี้ฉันก็คิดว่าเออจุ๊บแจงอ่ะเดินไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นดูทำ quest จริงจังมากเลยนะแล้วก็เลยเดินเข้าไปด้วยโอ้โหปาดที ซีดเลย
ไม่รู้เรื่องเลยทำงานอย่างเดียวอ้าวจบเกม
และผมเป็นผีผมจะวิ่งหาคนให้คนฆ่าผมไม่มีใครฆ่าผมเลย
โอ้โหนี่คือผีโยนเกม
โดนฆ่าขนาดนั้นเลยเหรอ
เออวิ่ง
อยู่กับพี่ไม้ทั้งเกม
เอา